เป็นที่รู้กันดีว่าในปัจจุบันฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ในประเทศไทยมีแนวโน้มเกินมาตรฐานในหลายพื้นที่ ทำให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพ และจะมีความรุนแรงมากขึ้นในกลุ่มเสี่ยง โดยเฉพาะเด็ก ผู้สูงอายุ หญิงตั้งครรภ์ และผู้ที่มีโรคประจำตัว กรมอนามัยจึงแนะนำให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการสัมผัสฝุ่น ด้วยการอยู่ในห้องปลอดฝุ่นในช่วงที่ฝุ่นสูง โดยมีหลักการง่ายๆ คือ 1. กันฝุ่นไม่ให้เข้า 2. ไล่ไม่ให้ฝุ่นอยู่ 3. ไม่ทำกิจกรรมที่ก่อให้เกิดฝุ่น แล้วเราจะอยู่ในห้องปลอดฝุ่นเมื่อไหร่ เมื่อค่าฝุ่นอยู่ในระดับเกินมาตรฐาน คืออยู่ในระดับสีส้มหรือสีแดง แต่สำหรับกลุ่มเสี่ยง ควรอยู่ในห้องปลอดฝุ่น ตั้งแต่ระดับสีเหลืองขึ้นไป
ทีนี้เมื่อเด็กนักเรียนกลับบ้านแล้ว เราก็ให้ครบหมดทุกคนนะคะ แล้วก็ปิด ก็จะให้อยู่ในนี้ ถ้าเป็นอย่างกับค่าของฝุ่นที่ว่าอันเนี้ยนะคะท่านนายกก็จะที่ว่ามีรายของพนักงานเนี้ยเขาก็จะแจ้งพนักงานทราบซึ่งเขาก็จะพอเราเห็นอย่างเงี้ยว่า
อันนี้ก็
เออ มันจะมีค่าของฝุ่นสูงขึ้น ทุกคนก็ไม่ได้เอาเด็กไป